สวัสดีครับ ผม PaulNathasit นะครับ จากรายการ InsightDaily นะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อที่มีชื่อว่าแอป Delivery จาก SCB ไม่เก็บค่า จี พี แล้วจะอยู่ได้อย่างไร ก็ต้องบอกว่าทาง SCB นะครับ ได้ launch ตัวแอปนะครับ ที่เป็น Food Delivery นะครับ ที่มีชื่อว่า Robinhood ไปเมื่อวันที่ แปด นะครับ มิถุนายนนะ แล้วก็ทุกคนเนี่ยก็สงสัยกันมากเลยนะครับ โอ้โห ท่ามกลางความดีใจนะครับ ว่าแอปตัวนี้จะไม่เก็บค่า จี พี จากร้านอาหาร ต้องบอกว่าเป็นนโยบายที่เทพมากๆนะครับ แล้วก็เป็นนโยบายที่ยังประโยชน์ให้กับร้านค้าเล็กๆนะครับ ที่ไม่ได้คิดราคาสูง ไม่ได้เผื่อค่าการตลาดเอาไว้เยอะร้านที่อยู่ตามตอกซอกซอยนะครับ ที่ไม่สามารถจะขึ้นไปอยู่ในระบบของ Food Delivery นะครับ แอปจากต่างประเทศได้ SCB นะครับ เป็นเหมือนกับฮีโร่ที่จะมาช่วยได้เลยทันทีนะครับ แล้วก็หลายคนนะครับก็อาจจะสงสัยสงสัยนะครับ ว่าเอ๊ะแล้วถ้าเกิดว่าไม่เก็บค่า จี พี แล้วธนาคารนะครับ หรือว่าแอปตัวนี้เนี่ยมันจะทำกำไรได้อย่างไรเพราะว่าค่า จี พี นะครับ ถึงแม้กระทั่งคู่แข่งนะครับ ที่อยู่ในตลาดไม่ว่าจะเป็น Grab นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Line Man Food Panda เก็บกันอยู่ประมาณ สามสิบ นะครับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ค่อยกำไรเท่าไหร่ แล้วกล้าดีอย่างไรนะครับ แอป Robinhood ถึงไม่เก็บค่า จี พี เลย ทุกคนก็สงสัยนะครับ แล้วก็ปนไปด้วยความเคลือบแคลงใจและตอนนี้นะครับ ผมก็ได้อ่านข่าวนะครับ จาก เอ่อ Positioning Magazine นะครับ ก็ได้มีการสัมภาษณ์แบบเจาะลึกนะครับ ว่า เอ แล้วทำอย่างไรนะครับ ธนาคารถึงจะอยู่ได้นะครับ ก็มีสัมภาษณ์นะครับ คุณธนา เทียนอัจฉริยะนะครับ ประธานกรรมการบริหารบริษัท Purple Venture นะครับ Purple ก็เป็นสีม่วงนั่นแหละนะครับ ก็เป็นสีของธนาคาร SCB นะครับ แล้วก็พอสัมภาษณ์เสร็จปั๊บเนี่ยก็ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ย ทางธนาคารนะครับ เขามองว่าเป็นการช่วยเหลือ นะผู้ประกอบการร้านอาหารนะครับ แล้วก็มีงบประมาณเนี่ยปีหนึ่งให้ใช้เนี่ยหลักร้อยล้านบาท นะ ทางคุณธนาเขาก็บอกว่ามันจะมองว่าเยอะก็เยอะจะว่าน้อยก็น้อยนะ ถ้าเทียบกับกำไรของธนาคารปีละ สี่หมื่น ล้านนะครับ ก็ตกอยู่แค่ไม่หลักหลักไม่ไม่ถึงเปอร์เซ็นต์นะครับ มันน้อยมากๆเลยทีเดียว นะ เขาบอกว่างบ ซี เอส อาร์ นะครับ หรือว่างบที่เป็นการประชาสัมพันธ์เชิง รับผิดชอบทางด้านสังคมนะ Corporate Social Responsibility นะครับ ของธนาคารยังเยอะมากกว่านี้ แต่ก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจตรงที่ว่าธนา ธนาคารนะครับ จะยืนสู้อยู่กับ แอป Delivery จากต่างประเทศที่เขาใช้เงินกันปีหนึ่งเป็นพันๆล้านเนี่ย เมื่อเทียบกัน หนึ่งร้อย ล้านกับพันล้านเนี่ยนะครับ ก็มีขนาดที่แตกต่างกันถึง สิบ เท่า อันนี้ก็น่าสนใจเลยทีเดียวว่า SCB จะฟันฝ่าไปได้อย่างไร เพราะว่าคู่แข่งทั้งหมดในตลาดนะครับ ก็มีส่วนหนึ่งนะครับ ก็เป็น partner ใช้บริการกันนะครับ เป็นพันธมิตรกัน แต่ธนาคารมาเปิดแอปชนกันแบบนี้ เขาจะว่ากันอย่างไร เป็นเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดกันหรือเปล่า เดี๋ยวมาฟังกันนะครับ เขาก็ต้องบอกว่าแนวคิดหลักนะครับของ Robinhood ก็เป็นไปตามหลักสตาร์ทอัพนะครับ เพื่อที่จะต้องการแก้ pain point หรือจุดเจ็บปวดนะของวงการ food delivery ก็คือการเก็บค่าธรรมเนียม สามสิบถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้ร้านอาหารเนี่ยแทบไม่มีกำไรเลยก็จากใน จากประสบการณ์ของผมละกันนะครับ ก็คือ ดีลกับร้านอาหารนะครับดีลกับโรงแรมร้านอาหาร ผับบาร์นะครับ กำไรเนี่ยจริงๆแล้วถ้าไม่รวมค่าเหล้าค่าเครื่องดื่มนะครับกำไรเนี่ยต้องน้อยมาก กำไรเนี่ย สามสิบถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่เรียกว่าทำกำไรทั้งหมดเลย นะครับ ถ้าเกิดร้านอาหารไหนนะครับ ต้องแบ่งค่า GP นะครับ หรือค่ากำไรแบบนี้เนี่ยให้กับแอป Delivery นะครับ ก็เรียกว่าทำไปไม่มีกำไรทำเลี้ยงแอป นะครับ ทำเลี้ยงแอปกันเลยทีเดียว Robinhood เนี่ยก็เลยคว้าโอกาสนะครับ ชูจุดขายไม่เก็บค่า GP แล้วก็รวมถึงปัญหาเงินหมุนของทั้งร้านค้ากับคนขับนะครับ ซึ่งร้านค้าเนี่ยก็จะมีปัญหานิดนึงตรงที่ว่าบางแอปเนี่ยกว่าจะ clearing นะครับ ก็คือต้องรอจบวัน บางแอปดีหน่อยก็เคลียร์เงินคืนให้ภายในวันรุ่งขึ้น บางแอปก็มีระยะเวลาที่นานไปกว่านั้นนะครับ ถึงจะเคลียร์ให้ แต่ว่าของ SCB นะครับ ในแอปตัว Robinhood เนี่ยจะเคลียร์เงินเข้าธนาคารให้ได้ภายใน หนึ่ง ชั่วโมง ต้องบอกว่าเป็นปฏิวัตินะครับ เป็นการ disruption นะของวงการ แอป Delivery เลยทีเดียวนะครับ ก็ทาง SCB นะครับเขาก็ยืนยันนะครับว่าแอปตัวนี้เป็นหนึ่งใน ซี เอส อาร์ นะครับก็คือจะไม่มีการเก็บค่าธรรมเนียม จี พี ทั้งในช่วงนี้และในอนาคต ผมเชื่อว่านะครับภายในระยะเวลา สองถึงสาม ปีนี้เนี่ยผมคิดว่า คำกล่าวนี้เป็นไปได้นโยบายนี้เป็นไปได้นะครับแต่ว่าวันในอนาคตเนี่ยเราก็ ไม่แน่หรอกนะครับอาจจะเก็บก็ได้นะครับหลังจากนี้สามปีห้าปีแต่เก็บในหน่วยเก็บเก็บใน ตัว จี พี ที่มันไม่ได้เยอะมากอันนี้ผมว่าเป็นไปได้ แต่ว่าธนาคารเนี่ยก็คือมีแนวทางในการที่จะหารายได้ไปในทางเสนอสินเชื่อให้กับผู้ประกอบการนะครับเพราะว่าการเสนอสินเชื่อเนี่ย มันมีกำไรมากกว่านะครับอย่างวงเงินกู้นะครับอย่างถ้าเกิดเป็น เป็นเอ่อเป็น โอ ดี นะครับก็จะอยู่ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเกิดเป็นเงินกู้ที่ไม่มีเอ่อเขาเรียกอะไรไม่มีสักหลักทรัพย์ครับหลังหลักทรัพย์ค้ำประกันก็อาจจะอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตอนนี้ก็ทางธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับก็ประกาศออกมาแล้วว่าให้ทางธนาคารพาณิชย์นะครับลดลดค่าใช้จ่ายในเรื่องของดอกเบี้ยไป นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการเข้ามาในตลาดนี้นะครับทำให้แอป Delivery เจ้าอื่นเนี่ยตื่นตัวเป็นอย่างมากแล้วก็พยายามที่จะทุ่มโปรโมชั่นนะครับเพื่อรับน้องนะแต่ทาง SCB เนี่ยทางธนาคารเขาบอกว่าโอ้ก็ถือว่าเป็นประโยชน์นะแล้วธนาคารเนี่ยก็น่ารักมากเลยนะคุณธนาให้สัมภาษณ์นะครับก็บอกว่า ก็ธนาคารก็ไม่แข่งด้วย นะครับเพราะว่าผู้บริโภคถือว่าได้ประโยชน์ไปแล้วนะครับเพราะว่าถ้าเกิดจะมีโปรโมชั่นขนอ่าส่งอาหารสิบบาทก็ทางธนาคารก็บอกว่าใช้ไปเถอะนะถือว่าเป็นประโยชน์ของผู้บริโภคนะครับน่ารักมากๆเลยนะครับวิธีคิดแบบนี้นะครับก็เหมือนผมที่คาดเดาเอาไว้แล้วนะครับตอนที่ผมอ่านข่าวนี้ครั้งแรกวันที่แปดมิถุนายนเนี่ยผมก็กะเอาไว้แล้วว่าธนาคารเนี่ยก็จำเป็นจะต้องมีโมเดลนะครับในการใช้ Big Data ของร้านค้า หรือผู้ใช้บริการนะครับหรือแม้กระทั่งตัว ตัวตัวไรเดอร์นะครับเสร็จแล้วก็จะมีการเสนอสินเชื่อแล้วก็ Big Data เหล่านี้เนี่ยแหละไปทำกำไรในด้านการทำโปรโมชั่นประเภทอื่น แทนที่จะมาเก็บค่า จี พี นะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ เป็นอีกโมเดลหนึ่งนะครับในการทำธุรกิจซึ่งปกติแล้วเนี่ยเวลาการทำธุรกิจนะครับ revenue model เนี่ยมีส่วนสำคัญมากที่สุด แล้วก็ต้องบอกว่าบางธุรกิจเนี่ย เขามีโมเดลในการทำธุรกิจแบบหนึ่งนะครับแต่พอมันมี Digital Disruption มานะกลายเป็นว่า เรามีคู่แข่งที่ไม่เคยอยู่ในอุตสาหกรรมเดียวกันผมเชื่อว่าวันนี้เนี่ยทางแอปนะครับ Delivery ต่างๆน่าจะมีอาการช็อกน้ำไปเลยนะครับว่าเฮ้ย ธนาคารน่ะมาทำแข่งได้อย่างไรนะครับ ก็ต้องบอกว่าเจอคู่แข่งที่มันพอฟัดพอเหวี่ยงกันแล้ว อย่างเคสกรณีศึกษานะครับที่ชาวต่างชาตินะครับที่นำแบรนด์แล้วก็เอาเข้ามาจัดจำหน่ายในประเทศไทยนะครับ มีหลายแบรนด์นะครับในประเทศไทยที่แพ้คนไทยนะครับที่ทำธุรกิจแล้วยืนซัดยืนสู้กัน หรือว่า SCB นะครับหรือแอป Robinhood ตัวนี้จะเป็นแอปตัวแรกนะครับที่ฆ่ายักษ์ที่มาจากต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ แมน นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Grab นะครับ ก็น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ ทีนี้เขาบอกว่าทางคุณธนาเขาก็บอกว่านะในการตลาดเนี้ยมีช่องว่างนะครับ ก็บอกว่าถ้าเกิดว่าแอป Robinhood เนี่ยน่าจะคุ้มค่า ถ้ามีการสั่งซื้อสินค้าที่ยอดที่ สามร้อย บาทเป็นต้นไปนะครับ อย่างยกตัวอย่างนะครับ อย่างถ้าเกิดว่าร้านอาหารนะครับ ปกติต้องขายอาหาร ห้าสิบ บาท เพื่อให้มันมีกำไรใช่ไหมครับ แต่พอต้องถูกเรียกเก็บ จี พี สูงๆ จากตัวแอป Delivery เนี่ยก็ต้องมีการขึ้นราคาจาก ห้าสิบ อาจจะขึ้นไปเป็นที่ เจ็ดสิบ บาทนะ โดยที่อพอสั่ง ห้า ถุงนะครับ เจ็ดสิบ บาทคูณ ห้า ก็เท่ากับ สามร้อยห้าสิบ นะ ถึงแม้ว่าจะมีค่าส่งที่ทำโปรโมชั่นไว้แล้วนะครับ ก็ต้องจ่ายทั้งหมด สามร้อยหกสิบ บาท แต่ถ้า Robinhood ไม่คิดค่า จี พี ร้านอาหาร ร้านอาหารอยู่ได้ เพราะฉะนั้นแล้วหน้าร้านขาย ห้าสิบ บาท ไม่ต้องโก่งราคาขึ้นมาที่ เจ็ดสิบ นะครับ สั่ง ห้า ถุงก็จะเป็น สองร้อยห้าสิบ บวกค่าส่งที่แพงกว่านะ สามสิบ บาทถึง ห้าสิบ บาท ก็รวมกันแล้วก็ประมาณ สามร้อย บาท ก็จะถือว่าถัวถัวแล้วก็คุ้มค่ามากกว่า ผมเชื่อนะครับ หลายๆคนที่มีความคิดว่าเอออยากจะสั่งแอปคนไทยนะครับ หรืออยากจะทำอยากจะสั่งแอปไหนเนี่ยที่ให้ประโยชน์ร้านค้า เอื้อเฟื้อให้กับร้านค้าให้ทุกๆคนสามารถอยู่ได้ในช่วงในช่วงที่เรามีโควิด สิบเก้า ผมว่าคนเหล่านั้นก็จะมาเป็นลูกค้าของ Robinhood ผมเองก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่เป็นลูกค้า Grab สั่งทุกวันเดือนบางเดือนเนี่ยเป็นหมื่นเลยนะครับ ผมเองนะครับถ้าแอป Robinhood มา ผมก็จะสนับสนุนเต็มที่เลย เช่นเดียวกัน เพราะว่าอยากให้ร้านอาหารที่เป็น เอส เอ็ม อี ที่เป็นหัวใจหลักในการในการผลักดันเศรษฐกิจของประเทศไทยตัวหนึ่งนะครับ ก็อยากให้อยู่ได้นะ สนับสนุนมากเลยนะครับ อันนี้ผมชอบมาก ทีนี้ในในแง่ของ business model นะครับ ก็คือทาง Robinhood เนี่ยก็ไม่ได้มีมอเตอร์ไซค์เป็นของตัวเองนั่นแหละนะครับ ก็ไม่ได้มี Fleet Rider Rider Fleet นะ ก็ร่วมกับตัวแบรนด์นะครับที่ทำในตลาดอยู่แล้วก็คือเจ้า Skootar นะครับที่เป็น Startup Messenger แล้วก็มีคนขับในสังกัดประมาณหมื่นราย แล้วก็ยังไม่มีการบริการส่งอาหารมาก่อน พอจับมือในครั้งนี้นะครับ ก็จะเป็น Robinhood Collab กับ Skootar ก็จะทำให้ SCB นะครับหรือแอป Robinhood เนี่ยโฟกัสที่ร้านอาหาร ส่วน Skootar ก็โฟกัสที่บริการ Delivery นะก็ได้ทำงานร่วมกันนะครับ ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้นะ SCB จะมีการร่วมมือกับ Get ผู้ให้บริการ Food Delivery รายใหญ่นะครับ เป็นพันธมิตรด้าน Financial Business นะก็คือ Support ทางด้านเรื่องเกี่ยวกับทางด้านการเงินนะ Financing ก็เขาก็บอกว่าได้มีการพูดคุยกันไปก่อนแล้วก็คือ Clearing กันไปก่อนที่จะ launch แอปตัวนี้ออกมา เพราะฉะนั้นแล้วนะครับก็หลังจากนี้เนี่ยก็จะมีการใช้ Big Data นะครับ แล้วก็ผมเชื่อว่าถ้าเราใช้แอป Robinhood แล้วเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งใน Ecosystem ที่ทำให้คนใช้แอปมีความเคยชินกับการที่จะใช้ Robinhood แล้วก็เชื่อม Payment กับของทาง SCB Easy ซึ่งผมเองก็ต้องบอกว่ายกนี้นะครับ ต้องบอกว่า K-Bank นะครับ K Plus เนี่ยได้เปรียบมากๆ เพราะทุกคนใช้แอป K Plus เยอะมากนะครับ อ่าแล้วก็ทางแอป K Plus ทางฝั่งของทาง ธนาคารกสิกรเนี่ยเขาก็มีแอปหลากหลายเลยนะ เหมือนที่ผมอ่านข่าวไปช่วงก่อน สอง อาทิตย์หน้า สอง อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับว่าเขามีแอปต่างๆนะ ตอนนี้เนี่ยทั้งสองธนาคารก็ยืนซัดกันนะครับ ในแง่ของการที่สร้างแอปต่างๆ แล้วก็ทำ Payment ผ่านของธนาคารในเครือของตัวเอง เป็นการแข่งขันบน Ecosystem ถ้าใครสามารถดึงให้คนมาใช้แอปนะครับ แล้วเป็นแอปหนึ่งในห้าแอปประจำวันที่เราจะใช้ ก็จะทำให้มีสิทธิ์ว่า transaction ของบริษัทมีโอกาสหมุนเวียนเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะเราลองจินตนาการดูนะครับ แอปประจำวันที่เราใช้กันมีอะไรบ้าง มี Facebook ไอ จี ไลน์ ใช่ไหมครับ อาจจะใช้ Google Chrome หรือดู Safari ดูเว็บไซต์ แล้วมันจะมีแอปที่ สี่ แอปที่ ห้า ที่มันเบียดขึ้นมา มันจะเป็นแอปอะไร ผมก็เชื่อว่าหนึ่งในนั้นเนี่ยก็เป็นแอปการสั่งอาหารนะ มากกว่าที่จะเป็นแอปของธนาคารนะสำหรับบุคคลทั่วไป ก็ต้องบอกว่าเป็นการแข่งกันบน Ecosystem นะหรือระบบนิเวศของธนาคาร ผมเชื่อว่าต่อไปทั้งสองธนาคารนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น SCB หรือ K-Bank ก็จะ launch แอปต่างๆออกมา อย่าง Purple Ventures นะครับ ก็มีหน้าที่ในการที่เอาไปบริษัทนี้ไปลงทุนในสตาร์ทอัพต่างๆ แล้วก็ทำให้มีการเชื่อม Payment กับของธนาคาร ผมว่าครั้งนี้นะครับเป็นการสู้กันอย่างมันหยดสมกันเรียกว่าสมศักดิ์ศรีเลย แล้วผมก็เชียร์ทั้งสองฝั่งนะครับ เพราะสุดท้ายผู้ที่ได้ประโยชน์ก็คือผู้บริโภคอย่างเรานั่นแหละนะ เพราะกระแสตอนนี้นะครับก็คือสังคมไร้เงินสดเนี่ยเป็นตัวที่ผลักดันโดยโควิด สิบเก้า นะครับ ก็ต้องบอกว่า น่าจะสนุกกันเลยทีเดียวนะทีนี้เนี่ยตัวช่วงสุดท้ายนะครับก็คือเขาบอกว่าเนื่องแล้วแอปตัวนี้นะมันทำให้ธนาคารนะครับได้ข้อดีตรงที่มีการสร้างความสัมพันธ์กับระหว่างร้านอาหารกับพนักงานสาขา หลายคนอาจจะเอ้าพนักงานสาขากับร้านอาหารในแต่ละในที่ใกล้เคียงกับสาขามันมีความสัมพันธ์ยังไง ก็ต้องบอกว่าทางธนาคารนะครับให้พนักงานออกไปเจอร้านค้าที่อยู่ในรัศมีห้ากิโลเมตรพูดคุยทำความรู้จัก นะครับแล้วก็ involve นะครับหรือ engage ให้ร้านค้าเนี่ยเปลี่ยน จากการที่ใช้แอป Delivery เจ้าอื่น มาใช้ Robinhood นะครับแล้วก็มีการ training นะมีการทำ reskill สอนให้พนักงาน มีความเชี่ยวชาญมากยิ่งขึ้นในการ ถ่ายรูปนะโดยใช้กฎการถ่ายภาพสามส่วนเก้านะฮะถ้าใครไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรแต่ว่ามันเป็นเทคนิคในการถ่ายภาพให้สวยมากยิ่งขึ้นนะเพราะฉะนั้นพนักงานธนาคารในยุคนี้ก็ต้องปรับตัวให้ถ่ายรูปสวยมากยิ่งขึ้นก็ต้องบอกว่าแอปตัวนี้นะครับทำให้ธนาคาร SCB มีการเผาเงิน แบบคุ้มค่า ก็คือทำให้พนักงานสาขาตื่นตัวต่อให้พนักงานนะครับมีบางสาขาที่จะต้องเอาออกผมว่าถ้าใครปรับตัวได้แล้วผันตัวเองนะครับไปบริหารจัดการร้านค้าร้านอาหารที่อยู่ในเครือ ที่อยู่ใกล้เคียงนะครับก็มีโอกาสที่จะถูกย้าย นะครับมาอยู่ใน Purple Venture นะครับก็เป็นไปได้นะเพราะนั้นตอนนี้นะครับมันจำเป็นที่จะต้อง พัฒนาตัวเองนะครับธนาคารก็ต้องพัฒนาโมเดลด้วยเช่นเดียวกัน Robinhood นะครับก็จะย้ำตลอดว่าต้องการเป็นเพียงแอปเล็กๆไม่อยากแข่งกับใครไม่อยากเป็นเบอร์หนึ่งขอเป็นทางเลือก หลายคนว่าอาจจะมองว่าอันนี้อาจจะเป็นซุปเปอร์แอปของคนไทยก็ได้นะครับขณะที่หลายคนก็มองว่าศึก Delivery เนี่ยสู้กันเลือดสาดการแจ้งเกิดและจะอยู่ในระยะยาวได้ก็ไม่ง่ายนัก ผมก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะ แจ็คฆ่ายักษ์ก็ทำได้ นะครับหรือว่ายักษ์จะฆ่าแจ็คก็ทำได้เช่นเดียวกันเกมนี้น่าสนใจน่าติดตามนะครับ ก็ถ้าใครนะครับชอบข่าวดีๆนะครับแบบนี้ในทุกๆเช้านะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็กด notification กระดิ่งเอาไว้นะครับเพื่อฟังข่าวตอนเช้านะครับในเรื่องของการตลาดในเรื่องของการทำธุรกิจผมจะคัดเลือกข่าวที่น่าสนใจและพวกเราสามารถนำไปใช้ในการตัดสินใจในการทำธุรกิจได้ดีขึ้นทุกๆวันนะสมกับสโลแกนที่บอกว่า making better decision นะครับ with InsightDaily วันนี้ผมขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
แล้วทำยังไงให้ทีมบริหารของเราเนี่ย โฟกัสเป้าหมายความสำเร็จเดียวกัน เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยธุรกิจจะสำเร็จได้เนี่ยมันต้องมองที่โฟกัสก็คือจุดมุ่งหมายเดียวกัน ด้วยความที่เราบริหารหลายๆอย่างเนี่ยบางครั้งมันก็หลุดโฟกัสเหมือนกัน แล้วทุกอย่างเนี่ยเราไม่สามารถที่จะ control คนเดียวได้ว่าเราก็ต้องมีทีมบริหาร พอมาเรียนเรื่อง Wealth เราได้รู้ว่าโอเค อันดับแรกต้องรู้จักตัวเราเองก่อน พอหลังจากที่เรารู้ตัวเองเสร็จ วิธีการที่เราเริ่มเปลี่ยนละ เราก็จะมองว่าโอเค แต่ละคนก็เก่งด้านไหนถนัดด้านไหน เขาตรงกับงานที่เขาทำไหม เราก็สามารถที่จะใช้ภาษาในการสื่อสารได้เข้าใจง่ายมากขึ้น ถ้าจะบอกว่ารู้เขารู้เรารบร้อยครั้ง ชนะร้อยครั้ง แต่สำคัญที่สุดคือต้องรู้จักตัวเอง รบกี่ครั้งเราก็ชนะในทุกครั้งค่ะ